สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ สวัสดี FC แฟนคลับทั้งช่องบ่าวเฒ่านำโชค วันนี้วันที่ 2 กันยายน 2568 นะครับ พา FC พาท่านผู้ชมครับ ออกเดินทางคือเก่าท่านผู้ชม นะครับบ่มีมือหยุดบ่มีมือพักเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ มื้อนี้ครับพาเดินทางครับมาหาเซียนส่องดาว นะครับถือว่าเป็นเซียนตัวจริงเซียนแท้พี่น้อง นะครับมาหาเพิ่นงวดที่ผ่านมาโค้งสุดท้ายนะครับ ชุดบนนะครับชุด 3 ตัว นะครับเพิ่นให้ 5 4 6 นะครับ บนเด่นที่ 6เหล็กเด่นเหล็กวิ่งนะครับผม เน้นคักคือ 6เด้อพี่น้องเด้อนะครับ เพิ่นเน้น 6 4 4 6 นะครับ 6 หาบริตัดให้เพิ่นว่าออกแล้วท่านผู้ชม นะครับ3ตัว 5 4 6 ถ้าเขาตัดเอาก็ได้5 6อยู่ที่พี่น้อง นะครับ มาหอดเฮียน เพิ่นแล้วพี่น้อง FC ก็ว่ามักบรรยากาศบ้านเพิ่น บ่าวเฒ่าก็มักบรรยากาศที่กันพี่น้องนะครับเบิ่ง นะครับมันเขียวชอุ่มไหมพี่น้องอันนี้ข้าวโพดเพิ่น ข้าวโพดเพิ่นหักไปต้มขายแล้ว นะครับเบิ่งนะ ปลาเขียวพี่น้อง ร่มรื่น อยู่บ้านบ่น้อนะครับท่านผู้ชม แม่หมูนะครับนั่งท่านได้มานำเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ให้เพิ่นพักผ่อนให้เพิ่นหายดีก่อนนะครับแม่หมูก็ถือว่าฝันแม่นเด้ท่านผู้ชม นะครับฝันอยู่โรงพยาบาลนะครับผีมาเคาะประตูบอก นะครับท่านผู้ชมว่าเพิ่นได้รถใหม่ไปเอารถทะเบียนเห็นชัด 3541 นะครับแม่หมูเพิ่นมักแต่35กับ41ถ้าตัดเอาแน่นอนก็31ดิพี่น้อง นะครับฝันคักอยู่แม่หมู นะครับท่านผู้ชมแล้วก็คนเฝ้าไข่แม่หมูแม่ลี่ ฝันว่าถูกรางวัลที่5นะครับ685บ่าวเฒ่าก็ตัดให้ FC อยู่65 65 56กลับเอาเด้อ นะครับเพิ่นว่าฝันโอ้ ฝันแม่นของเพิ่นอยู่เดี๋ยวจังรอเด้อพี่น้องเด้อนะครับหาเมลี่เพิ่นฝันกับแม่หมูเพิ่นฝัน ไปไหนเนาะเซียนส่องดาวเนาะบาดนี้คือไปเห็นคนเนาะ พี่น้อง <laughs> มาฮอดหน้าบ้านเพิ่นแล้ว คนไปทางใด ท่านผู้ชม ครับสวัสดีครับเซียนส่องดาวครับ เดี๋ยวหาคนอยู่เมื่อกี้พอๆพี่น้อง <laughs> เอา นะครับบ่ต้องรอดหรอกพี่น้องนะครับเดินทางมาหาเพิ่นตองวดเลย นะครับงวดวันที่ 16 กันยายน 2568 แม่นอยู่เด้พี่น้อง นี่มาหาเพิ่นโค้งสุดท้ายชุดบน บนเด่นที่ 6 เลย 60 61 62 64 65เป็นไงเนาะ65เนี่ย ชุด 3 ตัว 146 กับ 546 พี่น้อง ถ้าเอาชุด 3 ตัวเขาตัดนี่คันติด 6 นะพี่น้องเนาะ คันตัดนี่ก็56 ตรงๆเลยนี่ แต่คนเน้นคัก 64 46 โอ้ เนาะ 546เข้าไหม โอ้ท่านผู้ชม เอานะครับบ่เขาพี่น้องนะครับเพราะว่า56บ่ได้ตัดให้เพราะว่า56 65มันตัวเก่าเนาะนี่เพิ่นเน้นคัก64เลยชุดบน64 46เพิ่นกลับให้นำ จะเป็น64ให้ซักกระบอเนาะ <laughs> เอาชุดบนก้อนพี่น้อง มาแล้วก็ให้ลงตองงวดเลย ชุดบนเขาก็หาลอตเตอรี่ไว้ได้เด้อพี่น้องเด้อนะเผื่อได้รางวัลใหญ่นะพี่น้อง บ่ต้องรอเพิ่นว่า เซียนตัวจริงเซียนแท้ลงให้ได้เลยนะครับผม ยับเอาพี่กันเลยครับ ยับเอาพี่ครับเอา เป็นเขียนให้พี่น้อง เลขวิ่งเพิ่นแม่นเด้อพี่น้องเด้อ เลขวิ่งเลขเด่นเพิ่นเนี่ย
สามตัวพร้อมเลยเนาะ
สามตัวไปแล้วครับผม
กลับตัวเอากลับแล้วเนาะ
<laughs> 4884ได้พี่น้องเด้อ เพิ่นก็เขียนไว้แล้วแหละพี่น้อง <coughs> เขียนไว้เพิ่นทายไว้แล้ว มาฟังนำกันท่านผู้ชมบาทเนี่ย
บน
ตรงๆครับผม
บนวิ่ง7กับ8 เน้นที่7
ครับ เน้นที่7
ครับสามตัวก็647 147
ครับ
สองตัว57 47 37 07ถ้า8มากก็84 48นี่ละ
ครับ
กับ58
อันนี้
ครับ
ที่เพิ่นเขียนไว้คือ48ได้พี่น้องเด้อแต่เพิ่นมาเขียน84ก็คือกลับตัวนะพี่น้อง48
ครับครับ
84กลับตัวด้วย
ครับ
นะครับ16 กันยายน 2568ได้พี่น้องเด้อเซียนส่องดาวนะเป็นแนวทางพี่น้องออกปุ๊บให้เลย
ครับ
นะครับเซียนแท้เซียนตัวจริงบ่ต้องรอดอกเพิ่นว่านะครับชุดบนงวดที่ผ่านมาเนี่ย <coughs> เห็นบ่พี่น้อง ถ้าเฮาตัดเอานี่เกือบมา3ตัวของเพิ่นเด้5 4 6เพิ่นเด่น6เลขเด่นเลขวิ่งเน้นที่6เน้นคักเลย6 4 4 6นะครับบ่เข้ามาหา6พี่น้อง ตัวเก่าเนาะ
ครับ
ตัวเก่า
โอ้ยตัวเก่าเนาะ
คันบ่ว่าตัวเก่าเพิ่นก็จะจับให้ดอกพี่น้อง มันออกไปแล้วเอาจับคู่ไม่เข้าแต่ว่าถ้าเขาตัดเอาชุดนี่พี่น้อง56ไหม
ครับ
เลขวิ่งแม่นได้พี่น้องเด้อ นะครับบนเป็นบน นะครับงวด63นี่ก็มาล่างมาล่างตรงๆเนาะ
ครับ
งวด63นี่มาล่างตรงๆนะครับวิ่งบนเด่นบน7กับ8เน้นที่7นะครับ3ตัว6 4 7 1 4 7 6 4 7ตัวเน้น
ครับ
5 7 4 7 3 7ท่านผู้ชมถ้าลัก7เพิ่นเน้นที่5 7กับ4 7กับตัวน้ำ นะครับแล้วก็มี07นะครับตัวร่องคือ37กับ 07หลัก8
ครับ
4 8 8 4กับ5885พี่น้องเน้นที่4884นะครับแต่ว่าเพิ่นจะฐานเน้นก็คือจะเป็น48พี่น้องอันนี้เพิ่นเขียนตัวกลับให้84นะครับกลับตัวน้ำเลยพี่น้อง5775 4774เน้น3คู่นี้เลยพี่น้องเด้อ เน้น3คู่นี้ งวดที่แล้วมั่นใจคักเนาะ64เนาะ
โอ้ยมั่นใจคัก
เพิ่นว่ามั่นใจคักบ่าวเฒ่าเอ้ยว่าซั่นเพิ่นว่า ได้ฟ้อนแท้ๆแล้วซั่นกำลังใจกลางมือฟ้อนพี่น้อง <laughs>
<laughs> ว่าจังไดก็มาแล้วเนาะ เพราะว่ามักหกหลาย
มันเป็น
งวดนี้ก็มักเจ็ด
56 พี่น้องรุ่นเมื่อวานก็รุ่นอยู่พี่น้องโอ้รุ่น
ครับ ครับ
นาลาพี่น้อง ถ้าคันบ่ถือหลักกนาลาหน่อยนึง
<laughs> ครับ
นะบ่เป็นหยังท่านผู้ชม
แก้ตัวไหม
ผู้เพิ่นให้ถูกก็มีหลายเซียนหลายอาจารย์อยู่พี่น้องนะครับ แต่มันเป็นตัวเก่า
ครับ
ตัวเก่าเฮากับพันบ่มักเนาะพี่น้องเนาะ เออ ตัวเก่า คือเซียนส่องดาวเพิ่นว่า 56 65 นี่มันก็เป็นตัวเก่า แต่เพิ่นเด่น 6 อยู่เด้นะครับ จับฮอด 6446 พุ้นนะ สามตัวเพิ่นก็ให้พี่ คันเฮาตัดเอาในนี่ เน้น 6 มันมาพี่น้อง 46 56 เท่านั้นแล้วนี่ 54 เท่านั้นแล้ว ถ้าเฮาจับเอาในชุดสามตัวงวดนี้ สามตัวไอ้ตัว 147 ก็อย่าลืมตัดเอาเด้อพี่น้องเด้อ 4174 นี่ผู้ใดมักนี่ 74 47 ก็มีอยู่แล้ว
แต่ซุมในกลุ่มไลน์เขาเจ้าก็โทรมา เขาว่าเขาเจ้าตัดเอา เขาเจ้าก็ได้หลายคนอยู่
เออ ตัดเอาชุด 4546 นี่พี่น้อง ครับ นะครับ งวดนี้สามตัวก็ตัดเอาพี่น้อง
ครับ
หรือผู้ใดมักชุด 647 นี่ก็ตัดเอา 64 67 นำเพราะว่า
ครับ
47 เพิ่นมีอยู่แล้ว ชุดสามตัว เฮาตัดเอานำเด้อพี่น้องเด้อ ถ้ามัก แต่ว่าถ้าบ่มักในชุดสามตัว เฮาก็เอาชุดสองตัวที่เพิ่นเน้นให้นะ เพิ่นก็เน้นให้ 57 47 84 นะครับ กลับตัวด้วยชุดบนนะครับ มาหาเพิ่นรอบหน้าจึงจะชุดล่าง
ครับ
บ่ได้ไปเก็บเห็ดปวกป่ะครับ
ไปอยู่หมู่บ้านนี่ได้อยู่
โอ้ เพิ่นว่าไปมาได้เมื่อวานเมื่อก่อนเป็นกระต่ายอยู่พี่น้อง
ครับ
แต่ว่าเมื่อใดเพิ่นเหลือพุ่นละนะครับ แกงแซ่บตัวพี่น้อง แกงเห็ดปวกเนี่ย
ครับ
<laughs> แต่ว่าเห็ดละโงกนี่บ่ค่อยกล้ากินปานใด
อันตรายเนาะ
เออ เอามันระวังเลยพี่น้อง
ครับ
แต่ว่าคันเห็ดปวกนี่มันเบิ่งง่าย
ครับ
เออ เห็ดปวกมันเบิ่งง่ายพี่น้อง เห็ดละโงกอะ มันก็เบิ่งง่ายอยู่แหละพี่น้อง แต่ว่ามันก็คืออยากเคียงๆแน่ แต่ว่าคันเห็ดปวกนี่ โอ้ เออ เอานะครับท่านผู้ชม แคปหน้าจอ มาคักๆ คู่ใดเซียนส่องดาว ชุดบนเนี่ย 47
ครับ
47 เลย
ครับ
อ่ะ เอา เพิ่นมัก 47 ได้พี่น้องเด้อ ชุด 3 ตัว 647 147 เนี่ย หาลอตเตอรี่ไว้ได้พี่น้อง จองไว้
ครับ
นะ เผื่อมารางวัลเลขท้าย 3 ตัวหรือรางวัลใหญ่ แต่ว่าท่านบ่มักบ่ชอบพี่น้อง เบิ่งซื่อๆ นี่ละ เออ งวด 63 เพิ่นก็มาล่างตรงๆ ล่าง
ครับ
มารอบหน้า เอานะครับ ขอบคุณครับเซียนส่องดาวครับผม ขอบคุณ FC แฟนคลับทั้งช่องทุกท่านเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณพ่อใหญ่แม่ใหญ่พี่ป้าน้าอา สุขุสุคน สุขภาพร่างกายแข็งแรงพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ